สวัสดีครับผม Vape Talk by Jack ครับ คราวที่แล้วนะ ผม รีวิวยี่ห้อนี้ไปนะครับ แต่เป็นกลิ่น ป๊อกกี้นะครับ วันนี้ก็ยิงผมกดมาสอง สองกลิ่นนะ แต่ทางร้านเขาแถมตัวทดลองมาให้ผมขนาดไซส์เท่านี้เล็กๆผมผอมนะครับ เป็นอีกกลิ่นหนึ่งผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูด้วยแล้วกันนะครับ ว่าตัวตัวแถมที่เขาแถมมาให้เนี่ยกลิ่นเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้มากับตัว Sweetory นะครับ ก็คือเป็น ผมน่าจะมาจากคำว่า Sweet แล้วก็ Story แหละ นะครับ หมายถึงว่าเป็นซีรีส์ขนม นะครับ เป็นซีรีส์ขนมนะ เหมือน เหมือนเหมือนเหมือนแบบว่ายี่ห้อนี้เขาทำแต่ขนมสายขนมนะครับ ก็เลยใช้ชื่อว่า Sweetory นะครับ ก็เป็นกลิ่น Original Cheesecake นะครับ เพื่อนๆ ผมไม่รู้เพื่อนๆเคยทานตัว cheesecake กันหรือเปล่านะ ตัว cheesecake มันจะมีแบบสไตล์ญี่ปุ่น สไตล์ยุโรปนะ ตัว cheesecake ก็ถ้าจะให้ถูกต้องจริงๆอ่ะ ตัว cheesecake มันต้องมีรสเปรี้ยวหน่อยๆนะ แต่ถ้าเป็นดอกสไตล์ญี่ปุ่นก็อาจจะไม่มีรสเปรี้ยวนะครับผม เนาะ ก็ฉลากมาแบบนี้นะ ผมดูทรงแล้วก็ได้อารมณ์เหมือนเบเกอรี่ดีนะครับ ไม่รู้ดิ สีแบบเนี้ยนะครับ นะ เหมือนเหมือนเดิมนะครับ ราคานี้ผมผมจำราคาไม่ได้นะครับ ผมผมซื้อมานานพอสมควรแล้วก็ดูดไปจนครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น nic สามนะครับ อย่างผมบอกเพื่อนๆแหละว่า ถ้าถ้าเรายังไม่มั่นใจ nic สามก่อน เพราะว่าพวก nic แนวขนมพวกเนี้ยแนวสไตล์อเมริกาพวกเนี้ยนะครับ พวกถ้าพวกแบบแนวสายขนมอ่ะ nic มันจะ ชัดกว่า พวกสายผลไม้มาเลยนะครับ เพราะนั้นเอา nic สามก่อนนะครับ มันจะยังไม่หนักเท่าไหร่ แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันเลี่ยนไปว่ะผมว่า nic หกได้นะครับ ตัวนี้ nic สามนะครับ แล้วก็สแกน ไปที่นี้เขาได้เลยนะครับ Facebook Sweetory ได้เลยนะครับ อืม นะครับ อันนี้ก็ Underage อ่านว่าอะไรวะ Sale Prohibit นะครับ อันนี้ผมแปลไม่ออกนะครับ อันนี้ก็คือเขาบอกว่า Vape Fact นะครับ ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับ น้ำยาตัวนี้นะครับ ไซส์ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ พี จี สามสิบ วี จี เจ็ดสิบ นะครับ ส่วนผสมก็มีชีสแล้วก็ครีม ชีสสาม ชีสห้าสิบ ครีมสามสิบ แล้วก็นมยี่สิบ นะครับ ก็คือ cheesecake จริงๆอะนะครับ ส่วนผสมมันก็คือเนี่ยแหละครับ ชีส ครีม milk นะครับ กลิ่นประมาณนี้แหละนะครับ เนาะ คำเตือนก็คือสินค้านี้เป็นสินค้าที่มีนิโคตินผสมอยู่นะครับ แล้วก็ เป็นสารที่ทำให้เสพติดนะครับผม เป็นสารเคมีทำให้เสพติดนะครับ ตรงนี้เขียนว่า enjoy vape นะครับ อ่า โอเค ผมดูดมาได้สักพักแล้วนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนเห็นนะ เดี๋ยวเรามาใส่ สำลีกันก่อนดีกว่านะครับ เพราะตอนนี้ตั้งแต่ที่ผมได้ลวดตัวนั้นมานะครับเพื่อนๆ ผมก็ทำการ เริ่มค่อยๆทยอยเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้นะครับผม ใส่แล้วนะครับ แล้วก็ค่อยๆ burn แล้วนะ ตัวนี้แกน สามจุดห้า นะครับ สี่รอบนะครับ แต่ผมจะจะ burn ต่อให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า มันจะมี hotspot อ่ะที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปนะครับ ว่า hotspot เป็นยังไงนะ เห็นป่ะ จุดเนี้ยนะครับเพื่อนๆเห็นป่ะ จุดเนี้ย เห็นป่ะ ตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่า hotspot นะครับ มันจะแดงแดงโล่กว่าที่อื่นนะครับ โอเค แล้วก็ทำอย่างนี้ครับเพื่อนอ่าขูดนิดนึงนะครับ เพื่อให้ลวดมันเกิดอาการคลายตัวนิดนึงนะ อ่า เห็นป่ะ โอเค เดี๋ยวผมปิดไฟข้างนึงก่อน เพื่อนจะได้เห็นชัดๆนะ โอเค นะครับ อ่า ได้บรรยากาศนะครับ ผมถือว่าเดินไฟใช้ได้แล้วนะ นะครับ ถามว่าดูยังไงใช้ได้แล้วนะครับ หนึ่งไม่มี hotspot นะครับ แดงเท่ากันนะครับเพื่อนๆ แบบนี้นะ แล้วก็ แล้วก็แดงจากตรงกลางก่อนนะ อืม นะครับ ผมว่าใช้ได้ละ ใส่สำลีกันดีกว่านะครับเพื่อนๆ โอเค สำลีผมก็ทำการฉีกไว้แล้วนะครับเพื่อนๆ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เพราะคลิปก่อนหน้านี้นานมากนะครับ ผมทำเองผมยังนึกน่าตัดแล้วนะ โอ้โห นานจริงนะครับ แต่ด้วยความที่ว่า detail มันเยอะนะ กว่าจะใส่ กว่าจะ burn ลวด กว่าจะแบบนะครับ อันนี้ผมก็เลยใส่แล้วกัน พันมาแล้ว แล้วก็ใส่ไปละนะครับ ให้เพื่อนๆไม่เสียเวลากันนะครับ แต่ถ้าตรงไหนดูแล้วน่าเบื่อก็กดเลื่อนไปเลยนะครับ ผมไม่มีรับรายได้จากไหนมานะ เพื่อนๆก็ถ้ารู้สึกว่ามันเริ่มนานเกินไปก็เลื่อนได้เลยนะครับ ผมจะชอบพอมวนนะครับ เพื่อนๆหลวมๆนะ อย่ามวนแน่นมากนะครับ แล้วก็ลดๆอย่างเงี้ย เพราะบางทีเราเราต้องปั้นตรงปลายตรงนี้นะครับ เพื่อให้เข้ามาที่ตัวอะตอมได้นะครับ อย่างเงี้ย ถ้ามันหนาเกินไปผมจะดึงนิดนึง อ่า เห็นไหมครับ จึ๊บ มา เรามาใส่กันดีกว่านะครับ เป็นนิโครมนะครับ สีก็จะแบบฟ้าๆนิดๆนะครับ สวยงามนะ ดูเหมือนท่อซิ่งเลยนะ พวกท่อไทเทเทซิ่งซิ่งนะ รถมอไซค์ซิ่งซิ่งนะครับ นี่ แบบนี้ใส่ไปเลยนะครับ ผมก็สังเกตว่าผมว่าผมหมุนอย่างนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้มันเป็นเกลียวอย่างนี้นะ ใส่ไปปุ๊บ ผมค่อยมาคลายนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องคลายด้วย ถ้าไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้มันจะเป็นเกลียวนะครับ พอมันเป็นเกลียวแน่นๆปุ๊บเนี่ย มันทำให้สำลีมัน มัน มันพองไม่เต็มที่นะครับ มันจะไม่โดน มันจะไม่โดนลวดเต็มที่นะ โอเค คราวนี้ผมจะมารอบนี้เนี่ย ที่ผมตั้งใจใส่ลวดตัวนี้ให้เพื่อนๆดูเนี่ย เพราะว่าผมต้องการชี้ชัดให้เพื่อนๆเห็นไปเลยว่า ระหว่างลวดเก่านะครับ ที่ผมสูบมาจนแบบครึ่งหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยนะครับ กับลวด Fuse Captain ไฟว์ Core อันนี้นะครับ ดูซิว่า ต่างกันไหมนะครับ เออ ผมว่าน่าสนุกดีนะ กับน้ำยาตัวเดิมที่ดูดกันมาจนครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ กับลวด แบบนี้นะครับ ผมว่ามัน ถ้าให้ผมลองสูบนะครับ ที่ผมรีวิวคราวที่แล้วนะ คือปกตินะ เราโมลวดเสร็จใหม่ๆใช่ไหมครับ เราใส่น้ำยาดูดเนี่ย แหมกลิ่นมันมาเต็มทุกช่วงแรกๆนะครับ แต่หลังพอหลังๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มอ่อนลงนะ หมายถึงความชัดความฉ่ำนะครับ แต่ว่าลวดอันที่แล้วอันที่ผมรีวิวให้เพื่อนๆดูคราวที่แล้วเนี่ย นะครับ โอ้โหแบบ จนน้ำยาหมดแล้วจะหมดอยู่แล้วนะครับ ฉ่ำทุกคำนะครับ หวานฉ่ำมาเต็ม ควันควันส่วนเรื่องควันเนี่ยผมเดาว่าถ้าต้องการควันเนี่ยผมเดาว่าเพื่อนต้องใส่พวกหยดสูบนะครับ พวกรูท่องรูท่ออะไรมันใหญ่กว่านะครับ นะครับ แล้วก็ดันไฟเยอะหน่อย ผมไม่ใช่สายดันไฟเยอะนะ ผมรู้สึกว่าถ้าเราดันไฟเยอะ โดยส่วนตัวนะเพื่อนๆผมรู้สึกว่ากลิ่นมันหายนะครับ กลิ่นอโรมาความหวานฉ่ำหลายๆอย่างมันหายถ้าไฟมันร้อนนะครับ หลักการนี้ใช้ได้กับหลายๆหลายๆอย่างนะ แม้ทั้งการทำอาหาร หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไปไม่เหมาะสมนะครับ แต่บางอย่างใช้ไฟแรงก็ดีนะ มาทำให้กลิ่นหรือรสชาติบางอย่างหายไปได้นะครับ นี่เพื่อนๆก็ต้องไป หา balance เองแล้วนะครับ ว่าแบบเฮ้ย ชอบแบบนี้ว่ะ บางคนบอกเฮ้ยพี่ผมไม่สนว่ะ ผมชอบแบบ นะ สุดๆไปเลย ยิงทีควันท่วม แต่สมัยนี้ เทรนควันท่วมเขาไม่ค่อยฮิตกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นแนวแบบ ดูดง่ายๆนะครับ ส่วนเรื่องรสชาติก็จะ อีกแบบหนึ่งแล้วแต่คนนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะ ขั้นตอนเยอะหน่อยนะครับเพื่อน นี่นะปุ๊บ เรื่องมากนะ แต่ถามว่า มันมีผลไหมมีผลนะครับเพื่อน มันทำให้รสชาติออกมาดีที่สุดนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับชึบ อย่างนี้นะครับ อืม เห็นปะพอผมตัดปุ๊บเนี่ย มันทำให้สำลีบางอย่างบางส่วนขาดออกมานะครับ แล้วก็จะหวีออกมาได้อีกส่วนหนึ่งเลยนะครับ มันก็จะบางไปอีกนะครับ และสั้นลงนิดนึงด้วยนะครับ นี่อย่างนี้ นะครับ เห็นปะ สั้นลงไหม สั้นลงกว่าและบางกว่า ครั้งนี้เห็นไหมครับ อืม ผมไม่ได้หลักการนี้มาจากไหนรู้ไหม ผมไปตัดผมเว้ย แล้วผมเห็นช่างเขาซอยผมให้ผมอะ คือเขาเขาไม่ได้ตัดตรงๆแบบ ไม่ตัดอย่างนี้นะเพื่อนๆอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้นะเขาตัดแบบอย่างเงี้ย ตัดเข้าไปในผมเงี้ยชับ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 เงี้ย มันทำให้บางลงนะครับหมายถึงตรงนั้นของผมนะครับ มันบางลงแล้วก็สั้นลงหน่อยนึงด้วย นะครับ ซึ่งมันก็จริงอ่ะ ผมลองมาใช้สำลีดูเออจริงว่ะ หลักการเหมือนช่างทำผมนะครับ เห็นป่ะ จะบางมาอีกหน่อยนึงนะครับ ที่เหลือนะครับ เพื่อนก็มาจัดทรงอย่างนี้อย่างที่ผมทำอย่างนี้นะ อ่า นี่นะครับ เห็นป่ะ ทรงนี้จะฟองพองนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัด อืม ผมตัดที่ประมาณนี้นะครับเพื่อนชึบ อืม ได้ยังวะ ผมว่าได้แล้วแหละเนาะ โอเค มา เรามาใส่ น้ำยากันนะครับ แหม่ลวดให้มันสีสวยจริงๆนะ ผมมันชอบจริงๆ โอเคนะครับ ใส่ไปอย่างนี้ก่อนนะ ซ้ายขวาอย่างนี้นะครับเพื่อนเพิ่มให้มัน คืออย่าไปเสียดายนะครับ แรกๆเราใส่แบบ บางทีผมเห็นเพื่อนๆแบบเสียดายน้ำยานะครับ ผลที่ได้มาก็คือ มันก็ไม่อร่อยนะครับเพื่อน เหมือนเดิมนะครับ แกน สามจุดห้า พันสี่ รอบนะครับผม นะครับ แล้วก็ คลายก่อน เพื่อบางที พอคลายแล้วมันจะได้ค่าโอห์มที่ตรงขึ้นนะครับเพื่อน โอห์มออกมาที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับ ดูดิ สี่สิบ วัตต์ แต่ผมจะดันประมาณสักแบบ อ่า สี่สิบห้า ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อน ฟืบ น่า อาจจะไม่ตุ้มตามนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้มอสยิงสดนะครับเพื่อน อืม แบบนี้นะ เก็บขอบนะครับ นี่ผมเน้นทุกคลิปนะครับ ที่ทำสำลีนะครับ ให้เพื่อนดูนะ เก็บขอบอย่างนี้นะครับ อาจจะดูเสียเวลาแต่ว่ามันมีผลนะครับ บางทีแบบเราโดน ตัวด้านในของแท้งหนีบนะครับ แล้วสำลีมันเบ้ไป มันเสียทรงไปนะครับ ผลที่ตามมาคือรั่วนะครับผม อืม ผม พอผมทำสำลีอย่างนี้นะ ผมบอกเลยว่ามันรั่วยากมากนะครับ โอเค ผมว่าได้แล้วแหละนะครับ สวยงามนะ เอาละ ผมถอดแคปแป๊บนึงนะครับ เอาละใส่แคปนะครับ ควันที่ออกมานะ กลิ่นขนมอ่ะ กลิ่นครีม กลิ่นนมนะครับ นำมาก่อนนะเพื่อนๆ อืม โอเค อ่ะ เสร็จละ เรามาดูที่ตัวน้ำยาดีกว่านะครับ นี่ ผมจะชิมให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ชิมนะ หวานนะครับ รู้สึกถึงนิโคตินนะ ที่จะมีความ แสบๆ หนักๆ นิดนึงนะครับ กลิ่น กลิ่นเหมือน พวกครีม พวกนมนะครับ พวกครีม พวกนมนะ อืม ผมยังไม่ จริงๆ ชีสมันก็ทำมาจากนมแหละ ถูกไหมครับเพื่อนๆ เนาะ โอเค มาชิมกันดีกว่านะครับ ผมว่าไฟเบาไปนิดนึงนะ โอเค สักห้าสิบเป็นไงครับ โอเค หวานนะครับ เต็มสิบผมขอให้สักเจ็ดนะครับ ก็ค่อนข้างหวานนะครับ ตามสไตล์ขนมนะ กลิ่นนมและครีมนะครับ มาในอัตราส่วนใกล้เคียงกันนะเพื่อนๆนะครับ กลิ่นนมและครีมมาใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนเรื่องของความเป็นชีสเนี่ย ผมได้กลิ่นน้อยนะครับ ถามว่ามีไหม มันมีกลิ่นเปรี้ยวๆ กลิ่นหมักๆ ของความเป็นชีสมีอยู่ไหม มีอยู่นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นน่ะนะครับ มิลค์กับครีมเนี่ยนำมาก่อนเลย จริงๆแล้วมันแทบจะเป็น process กันหมดเลยนะ ครีมก็มาจากนม ชีสก็มาจากนมนะครับ จริงๆแล้วมันเป็น มันคือวัตถุดิบเดียวกันหมดเลยนะครับ ถ้าถ้าเป็นตามธรรมชาตินะ แค่เอา process เปลี่ยนไปนั่นเอง นะครับ ครีมกับนมนะมาเท่าๆกันนะ แล้วก็ชีสมาตามท้ายๆนะครับ นะ ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะครับ เนื่องเนื่องด้วยอะตอม เนื่องด้วยบิลด้วยนะครับ มีผลเหมือนกันนะครับ ความหวานผมให้เจ็ดนะครับ เต็มสิบนะครับ ส่วนเรื่องความแน่นความหนักของนิโคตินนะ เต็มสิบผมขอให้สัก หกแล้วกันนะครับ ห้าถึงหก นะครับ มันก็มีให้รู้สึกนะ แล้วก็อิ่มในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่ง ซึ่งลวดตัวนี้นะครับ แตกต่างจากลวดตัวเดิมที่ผมใช้เนี่ย ผมให้เพื่อนๆดู คือลวดธรรมดานะครับ นี่ เนี่ย ลวดตัว ไอตัวฟิลคัปตันตัวนี้นะครับ ให้ความรู้สึกของนิโคตินที่เต็มกว่าลวดแบบนี้นะครับเพื่อนๆ อ่า นะครับ นิโคตินมา มา มา มาชัดกว่านะครับ รีดนิกได้ดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องกลิ่นนะครับ ขออีกทีกันนะแม่ มันไม่ค่อยชัดเจนนะครับ กลิ่นครีมกลิ่นนมเนี่ยมันมาแน่ๆนะครับ อย่างที่ผมบอกแหละนะครับ คะแนนความหวานให้เจ็ดนะครับ ความเต็มความแน่นของนิกนะครับ ผมขอให้ ห้าถึงหก นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ มีให้อิ่ม ผมว่าอิ่มเลยแหละนะครับ ส่วนเรื่องความตรงปก cheesecake นะครับ ผมขออนุญาตให้สัก แปดแล้วกันนะครับ เจ็ดถึงแปด แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมผมได้กลิ่น cheesecake ในคือแบบ ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะครับ ถามว่ามีไหมมีนะ อืม เจ็ดถึงแปด ความตรงปกนะครับ ส่วนคะแนนความ overall โดยรวมนะครับ ภาพรวมทั้งหมดนะ ความพึงพอใจนะ ผมขอให้สัก แปด แล้วกันนะครับผม แปด เต็มสิบนะ ไม่ให้แปดเต็มร้อยนะ <laughs> นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Sweetory นะครับ ถ้า ถ้าเทียบกันระหว่างกลิ่นป๊อกกี้ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะ ชอบไหนมากกว่ากันนะ มันคนละกลิ่นนะครับ แต่ถามว่าโดยรวมภาพรวมของ ของของน้ำยายี่ห้อนี้ถือว่าคุณภาพดีนะครับ ไม่รู้สึกกลิ่น chemical แบบ เหม็นแทงคอแบบหนัก สูบไม่ได้เลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ถือว่าโอเคมากๆนะครับ ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะครับ ผม มันไม่ใช่สองร้อยแน่ๆแหละ ผมว่าน่าจะสักห้าร้อยมั้งจำไม่ผิดนะ สี่ห้าร้อยนะครับ เพราะว่ามันขวดร้อย มิลลิลิตร นะครับ และน้ำยาแนวนี้ด้วยนะครับ อืม ก็ลองไปกดดู ลอง search คำนี้นะครับคำว่า Sweetory นะครับ ลอง search ตามนี้เลยนะ ผมว่าเดี๋ยวมันก็จะมีขึ้นใน Google นั่นแหละว่าร้านไหนขายนะครับ นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับสำหรับน้ำยา Sweetory Original Cheesecake ตัวนี้นะครับ ผมถือว่าโอเคนะ ใช้ได้เลยแหละนะครับ สำหรับเพื่อนที่ชอบความอิ่มนะครับผม ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มีน้ำพูดคุยกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ